สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีแฟนเพจของกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านเนาะ วันนี้นุ้ยนะคะมาคนเดียวฉายเดี่ยวเลย แล้วก็นำโปรโมชั่นดีๆนะคะ แล้วก็ราคาส่วนลดของแถมลดแลกแจกแถมกันไปเลยนะคะ วันนี้ นุ้ยมี Mitsubishi Triton คันนี้ปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองจุดสี่ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วบอกเลยนะคะว่าคันนี้กู้ได้เต็มลูกค้าฟรีดาวน์เนาะฟรีดาวน์จริงๆนะลูกค้าผ่อนอยู่แค่ประมาณ ห้าพัน เท่านั้น ห้าพัน ลูกค้ามีรายได้อยู่แค่ หนึ่งหมื่น บาท ลูกค้าก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้ว ซื้อคนเดียวใช้คนเดียวนะคะ บอกเลยว่าสะดวกสบายมาก แล้วคันนี้นุ้ยบอกเลยนะคะว่ามันประหยัดน้ำมัน เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ เป็นเครื่องเบนซินติดแก๊ส LPG แต่เราบอกก่อนเลยว่าติดแก๊ส LPG คันนี้มันไม่ได้ติดข้างบนนะ มันติดใต้ท้อง แล้วมันก็ทำให้ประหยัดพื้นที่ด้านบน คันนี้ต่อให้เป็นปี สองพันสิบสอง เป็นตัวไททันพลัสยกสูงนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเหมือนถ้าเทียบเท่ากับโตโยต้าก็จะเป็นพวกพรีแลนเนอร์นะคะ เป็นตัวตัวยกสูงแล้ว เป็นตัวพลัส ถ้าไททันเขาเรียกว่าไททันพลัสนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมแล้วนะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกก็มี แล้วไททันของเขาโฉมของเขาเนี่ยจะเน้นย้ำในเรื่องไฟ ไฟหน้าของเขามีความใหญ่ กว้างนะคะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าแม็กยางใหม่ แม็กยางยังใหม่อยู่นะ แม็กก็จะเป็นตัวนี้คือมันเป็นตัวยกสูงนะคะ แม็กเขาก็จะเป็นยางใหญ่แม็กใหญ่ของโรงงานเลยคันนี้เนาะเป็นแม็กแท้จากโรงงานนะ แม็กแท้โรงงานไฟเลี้ยวของเขา อันนี้อาจจะมีแต่งนิดนึงนะคะ คันนี้เขาอาจจะแต่งบ้างด้วย ด้วยเขามีการซื้อโครเมียมติดนะคะ ในส่วนของตรงไฟเลี้ยว กระจกก็ใส่โครเมียมด้วยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ มือจับ มือจับก็ใส่โครเมียม เน่บันไดข้าง สี่ประตูบอกเลยว่ามาจากโรงงานเขามีบันไดข้างมาให้แล้วนะฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้เหมือนกัน มีโครเมียมทุกอย่างครบ นี่ค่ะ สติกเกอร์โลโก้แท้ของโรงงานเลยคือไททันพลัส เนาะ ไฟท้าย เหมือนกัน เพราะว่าไททันน่ะ นุ้ยบอกเลยว่านุ้ยชอบไฟเขานะ ในเรื่องของไฟไททันทั้งหน้าและหลัง ไฟเขาเห็นไหมคะ มีความสวยมาก กันชนท้ายตัวนี้ก็เป็นกันชนท้ายของแท้จากโรงงาน เพราะว่าตัวนี้ไททันพลัสอ่ะมันแต่งมาครบหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ liner นุ้ยบอกเลยว่า liner เขาอะแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย เพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการบรรทุกหนัก มาเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้เนาะภายในเขาเป็นสีดำนะคะ สีดำทึบเลยแหละ สวยมากเห็นไหมคะ เบาะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังเบาะแท้จากโรงงานนะ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ กระจกไฟฟ้าแล้วก็ central lock นะตัวเนี้ยหน้าปัดเห็นไหมคะ คือไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นนะ บอกเลยว่าลูกค้าใช้งานน้อยนุ้ยบอกเลยว่าเขาใช้รถอะแบบ แบบรักษาจริงๆอะเออ ดูพื้นพรมทุกอย่างเห็นไหมคะ เขารักษานะคันนี้ ไม่งั้นนะมันต้องมีร่องรอยการขีดข่วนหรืออะไรเด็ดเด็ดขาดแน่นอน แต่คันนี้นะคะ ใหม่กริปแล้วก็สวย มาเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันว่าสี่ประตูมันเป็นยังไงนะ เป็นเหมือนกันค่ะก็คือเป็นเบาะหนังสีดำเนาะเขาไม่มีรอยเลยอ่ะจะบอกว่าคันนี้สามารถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องล้างแล้วส่งมอบลูกค้าได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามชมเนาะสวัสดีค่ะ